พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ข้อรำพึงของวันเสาร์นี้แล้วก็มี ข้อคิดอยู่สองอย่าง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การที่พระเยซูเจ้าเล่านิทาน ของคนไปหว่านข้าว แล้วก็ ผลที่ได้ก็มี แบ่งออกเป็นสี่พวกใหญ่ๆนะครับ เรื่องคนหว่านพืชเนี่ยพระเจ้าได้เป็นผู้หว่าน เมล็ดพืชคือพระวาจา ดินสี่ประเภทก็คือหัวใจของมนุษย์ ดินสามประเภทแรกคือหัวใจไม่พร้อมรับพระวาจา ปีศาจจึงมาช่วงชิง พระวาจาจากใจของเขา อีกพวกหนึ่งรับพระวาจาด้วยความยินดีแต่ไม่มีราก เพราะขาดการเรียนคำสอน จึงไม่มีความเชื่อ เมล็ดจึงเติบโตได้ไม่เต็มที่ พวกที่สามนั้นรับพระวาจาแล้วปล่อยไป กับความกังวลเรื่องทรัพย์สมบัติ ความสนุกสนาน ที่มาครอบงำเขาอยู่ทุกๆวัน พระวาจาของพระเป็นเจ้าจึงเฉาไป ส่วนใจที่เตรียมพร้อมพระวาจาก็จะเกิดผล100 เท่า60 เท่า30 เท่า เราที่เป็นเกษตรกรเนี่ยเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็หวังผล อย่างน้อย 70-80% ก็ยังดีหรือ 60% ก็ยังดี แต่ถ้าไม่ได้มาเราก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกัน พระบิดาเจ้าซึ่งหว่านเมล็ดพืช คือพระวาจาของพระบิดาเจ้าในจิตใจของทุกๆคนเนี่ยนะครับ พระองค์ก็หวังว่า พระองค์จะมีโอกาสได้เก็บเกี่ยว เพราะ ชาวนาจะมีความสุข ชาวสวนก็มีความสุขเมื่อเขาได้ผลเต็มที่ หรืออย่างน้อยก็ได้ 60 70 80% แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ผลเลยเนี่ย เขาจะรู้สึกเศร้า พระพุทธเจ้าเองก็จะรู้สึกเหมือนกันว่า สิ่งที่พระองค์หว่านลงไปแล้วนั้นน่ะ เหตุไฉน จึง ไม่มีผลเลยในชีวิตของมนุษย์ เราเห็นประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ น่าสงสาร มีอาชญากรรมฆ่ากันทุกวัน ระหว่างคนในครอบครัวและคนใน อาชีพการงานต่างกันหรือว่าเคยทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนกันอะไรต่างเนี่ย รู้สึกเป็นประเทศที่มีอาชญากรรมมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก ถ้าที่ทราบมาในประเทศมุสลิมนั้น อย่างเช่นประเทศมาเลเซียอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เราก็ทราบว่าอาชญากรรมนั้น เกิดขึ้นไม่บ่อย ก็เพราะว่า กฎหมายของเขานั้นจริงจัง มันจะมีการตัดนิ้วมีการฆ่าถ้าขโมยก็ตัดนิ้วไปก่อนถ้าว่าฆ่าคนอื่นก็จะเอามาฆ่าทันที แม้แต่ค้าขายเฮโรอีนหรือว่ายาบ้านี้นะครับถ้าจับได้เขาก็ไม่ปล่อยให้ผ่านไป แม้ จะเป็นคนชาติไหนก็ตาม แม้รัฐบาลของประเทศนั้นๆก็จะมาขอร้องให้ประเทศมุสลิมเหล่านี้เขา ให้ความเมตตาปล่อยออกไปหรือว่าจำคุกอย่างเดียวไม่ใช่ ด้วยเหตุนี้เอง เราจึงเห็นว่าบางทีใช้กฎหมายซึ่ง บีบบังคับเขาให้ อยู่ในขอบเขตเนี่ย มันก็ช่วยให้ มีอาชญากรรมน้อยลง ก็ไม่ได้แนะนำให้รัฐบาลของเราทำแบบนั้นแต่เราจะต้องอบรมคนของเราเนี่ย ว่าการ ที่ฆ่าคนอื่นการทำลายชีวิตคนอื่นการขโมยคนอื่นการอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็ไม่มีศาสนาไหนหรอกที่ส่งเสริมให้เขาเป็นให้เขาทำนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราเป็นคนดี ในศาสนาต่างๆเนี่ย ถ้าเราเป็นคนดีตามอุดมการณ์ของศาสนาตามคำสอนของศาสนาเนี่ย ก็คิดว่า เขาก็จะ เป็นคนที่เก็บเกี่ยวผล60 30หรือว่า100เท่า ถ้าว่าเขาทำจริงจังกับชีวิต ส่วนบทอ่านที่สองบทอ่านบทแรกนั่นก็คือนักบุญเปาโล ขอให้เราปฏิบัติตามพระบัญญัติโดยไม่บกพร่อง จนกว่าพระเจ้าจะมาหาเรา เราแต่ละคนก็ มีเวลาอยู่ในโลกนี้ต่างกัน บางคนพระเป็นเจ้าก็เรียกไปตั้งแต่เช้าก็คือเป็นเด็ก ทารก ตอนเที่ยงก็คือคนอายุกลางคน ตอนบ่ายก็คืออายุ60 70หรือว่าตอนเย็นก็อายุประมาณ90แม้ว่าอายุต่างกัน แต่ว่า ถ้าเราปฏิบัติตามพระบัญญัติอย่างไม่บกพร่องเนี่ย เราก็จะได้รับรางวัลนะครับ เราก็จะเห็นพระคริสต์เจ้าผู้เป็นความสุขที่แท้จริงของเรา พระองค์เป็นจอมกษัตริย์และเจ้านายสูงสุด และเป็นอมตะแต่พระองค์เดียว ในวันพิพากษา พระเจ้าจะไม่ถามเราว่า เราได้อ่านอะไรมา แต่พระองค์จะถามเราว่า เราได้ทำอะไร ตรงตามบัญญัติของพระเป็นเจ้าหรือเปล่า ว่ารักพระเจ้าสุดหัวใจสุดวิญญาณสุดความสามารถ และรักคนอื่นเหมือนรักตนเองหรือเปล่า ก็ขอพระเจ้าประทานพระพรให้พวกเราเดินทาง ให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ